เปิดทรัพย์สินของขวัญอุษามณีค่ะกฎแฟนใหม่แม่ตั้งกฎแฟนใหม่เป็นคนนี้เปิดทรัพย์สินของขวัญอุษามณีตั้งแต่9ขวบที่รวยมาต้องบอกว่านางเอกสาวคนนี้นะคะก็เปิดฉากเรื่องราวความรักเขาเก่งฉลาดรักความยุติธรรมพอมีคนมาเป็นหลักให้เราเนี่ยไม่ใช่ตำรวจเป็นอาชีพหนึ่งเขาเป็นคนดีนะเป็นหน้ากากทักซิโดของขวัญเพราะว่าขวัญเนี่ยเป็นเซเลอร์มูนพร้อมทั้งบอกว่าทำไมพี่ถึงรู้เปล่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยไปเจอคนหนึ่งอยู่ดีๆเอาแอลกอฮอล์ของขวัญเนี่ยมายื่นให้ขวัญฝากมาให้ครับเลยนึกถึงบางอ้อคนนี้น่ะพี่จะไม่บอกใครพี่สัญญาคนนี้โอเคนะเอาเป็นผู้ใหญ่มีความยุติธรรมโดยหลังจากนั้นชาวเน็ตเองก็ไปสืบมาจนได้หนุ่มคนนี้เองเขาก็คือว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์นั่นเองค่ะเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั่นเองเพื่อความแน่ใจทางทีมงานก็ต่อสายตรงไปทางด้านของแม่แอลแม่ของขวัญว่าหนุ่มคนนี้ใช่หรือไม่แม่แอลเองก็บอกว่าใช่และถามต่อว่าคนนี้ไฟเขียวไหมแม่แอลบอกว่าคนนี้ไฟเขียวจ้าไหนต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแน่นอนแล้วค่ะความน่ารักของทั้งคู่เนี่ยเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะซึ่งก็มีข่าวแว่วๆออกมาเนี่ยค่ะว่าจริงๆแล้วครอบครัวนี้นั้นมีทรัพย์สินมากกว่า30ล้านกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งเป็นเงินเก็บของสาวขวัญที่เก็บมาแล้วก็ใช้ซื้อบ้านหลังใหม่ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆค่ะ